เกมเริ่มต้นครับโดยแซงเชแมงเคลียร์บอลก่อนครับอยู่ที่วิตินยาครับ มาที่เปเรรา อาจจะเจาะเข้าในไม่ได้แซงเชแมงกลับมาตั้งหลักกันแล้วครับ จะคืนกลับมา แซงเชแมงแย่งกลับมาได้ครับฮาคิมี่ อันนี้เป็นการฟาวของลองครับ
คือทันทีที่ลองเสียบอลนี่พวกเขากรูกันเข้ามารับเลยโอ้โห
โอ้ยใบแดง
แดงเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
เมสซี่ให้กลับมาที่เมนเดสครับเลี้ยงทะลุขึ้นมาเมนเดสก็ลุยมาเองครับเมนเดสสอบได้มีจังหวะยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ เมสซี่ ให้ไปที่เมนเดสกลับมาที่เมสซี่ออกจังหวะแรกมาเอ็มบัปเป้แล้วกลับตัวมา วิตินยาแล้วก็โอ้โหเอ็มบัปเป้เรียบร้อยครับ1-0สำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมง
โอ้โหเอาเลยครับได้ประตูหลังจากที่ ได้เปรียบตัวผู้เล่นอยู่ประมาณ10 นาทีนิดๆนะครับ นี่ครับดูจังหวะที่พลิกแล้วยิงเร็วเลยครับ มีพื้นที่เล่นไม่มากนะครับแต่ว่าเพลงนี้เล่นฉลาดมากๆเลยครับเอ็มบัปเป้ไม่จับบอลเลยครับปล่อยไหลเข้า
จะเล่นทางแคบครับมาชาโดย้อนกลับมาฟูจินี่ชิปก็ไปดีครับเอาไปหน้า อยู่คนเดียวครับ พลิก ตวัดกลับมามีจังหวะเข้าหัวสู้ไม่ตรงครับ โอ้โหตามาซง เล่นสั้นมาครับเมสซี่มาที่เมนเดส มาที่วิตินยาพื้นที่โล่งเลยครับโอ้โหเสียบตาข่ายครับ 2-0
เปิดพื้นที่ให้วิตินยาได้ เล่นง่ายไปหน่อยนะครับแนวรับของลอง โอ้โหมีคนที่ใกล้สุดนี้ก็พยายามวิ่งมาช่วยจากการเล่นลูกเตะมุมนั่นคือทางด้านของ
โซลากลับมาที่รุยส์เมสซี่พลิกกันโดนตันพอดีครับยังหนีไปได้ครับเมสซี่ยังไปได้เอ็มบัปเป้ตักส้นมาเมสซี่เรียบร้อยครับ 3-0 โอ้โหลูกนี้เล่นกันสวยจริงๆ
โอ้เหมือนเล่นโชว์เลยครับหลังจากที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำ1-0หลังจากนั้นนี่สกอร์ไหลเลยครับ เฉียบขาดครับเป็นประตูที่สวยงามของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ3-0
ไม่ต้องจับเลยครับ ไขว้คืนกลับมาของเอ็มบัปเป้ เมสซี่นี่มองมุมอย่างเดียวเลยครับ ไม่ใช่ทิศทางที่ ลองส่งกันและหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ
ครึ่งแรกครับลองที่เหลือ10คนครับตามหลังปารีสแซงต์แชร์กแมงถึง3-0นะครับก็มีได้ขู่เป็นระยะเหมือนกันนะครับ
วันคอฟสกี้เปิดมาที่เสาแรกครับได้เตะอีกครั้งหนึ่ง เอ้าจุดโทษครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นแฮนด์บอล
คือมือออกมาชัดเจนนะครับโอ้
ก็โดน เรียบร้อยครับ 3-1 ครับลองไล่ขึ้นมา
เอาละครับอาจจะเป็นประตูจุดประกายความหวังรองจากฝูงอย่างลองครับ ลูกจุดโทษที่ฟรังคอฟสกี้ยิงเข้าไปครับ
ไอ้ราไม่มีจังหวะยิง ฝังสตามา โฟฟาน่าจะเจาะไปได้หรือเปล่า แล้วโอ้โหลูกนี้ครับ ฟันคอฟสกี้ยิงดันเรมาต้องปัดข้ามคัน
พยายามจะขึ้นมาแล้วแซงได้ด้วยครับ
โอ้โหฮากิมี่ครับ ยังติดแซมบ้า ลูกนี้เข้าไปนี่น่าจะปิดเกมได้เลยครับ
เข้ามาล่อเป้าแต่ว่าก็ยิงไม่ผ่านนะครับ เซฟสำคัญเลยครับทางฝั่งของบริส
จากเวลาที่เหลือครับช่องว่าง2ประตูและหมดเวลาการแข่งขันครับ